สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูน้ำนะคะแม่แม่จ๋าน้ำท่วมขึ้นเยอะเลยนะคะ
จะมาหาที่ผูกน้องวาเลนไทน์ใหม่
จะมา
ที่แถวนั้นมันน้ำท่วมหมดแล้ว ต้องไปดูว่ามีที่ผูกหรือเปล่าไปดูสิแม่ดาวไป มีที่ผูกหรือเปล่า
ดูซิว่ามีที่จะพาน้องวาเลนไทน์มากินหญ้าแถวนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าน้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อ FC แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พ่อพลและแม่ดาวพากัน มาดูที่ผูกช้างนะคะ ว่าจะมีตรงไหน พอที่จะผูกน้องวาเลนไทน์ได้ไหม นี่ไงต้นนี้ที่น้องชอบนี่
ต้นอะไรแม่
ต้นเขาเรียกต้นอะไร ต้นกระฮูง
ต้นกระฮูง
เนาะต้นกระฮูงที่น้องวาเลนไทน์ชอบนะคะ ดูไปแล้วจะมีที่ผูกเอาน้องวาเลนไทน์มาเลี้ยงหรือเปล่า ดูน้ำท่วมไปหมดแล้วค่ะ น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ
ข้าวแต่นี้ท่วมน่ะ
ท่วมหมดแล้วค่ะ โอ้ ตรงนี้น้ำท่วมข้าวหมดแล้วจ้ะแม่จ๋า
น้ำขึ้นอย่างเร็วเลย
ไม่มีที่ผูกเลย
ทำไงอ่ะ
น้ำท่วมนาข้าวหมดแล้วนะคะ
พี่เจ๊เมื่อวานก็เห็นนะ
นี่เวียนขึ้น โอ้ไมยราบตรงนี้
ไหนเยอะเปล่า
นี่ไงไมยราบข้างถนน โอ้โห
โอ้
ท่วมเยอะเลยตรงนี้ น้ำไหลเชี่ยวมากเลยค่ะ โอ้ น้ำไหลเชี่ยวมาก ไมยราบท่วมหมดเลยแม่แม่จ๋า
ไม่มีที่ไว้ให้น้องวาเลนไทน์กินแน่นอน
ถ้าไม่ท่วมนี่ น้องวาเลนไทน์ได้กินแน่นอน ดูนะคะ โอ้โห ท่วมไปหมดแล้วนะคะ ไม้รับที่แม่ดาวรุ่งน้องวาเลนไทน์ชอบนะคะ น้ำไหลเชี่ยว ต้นยูคานาข้าวท่วมหมดเลย ทางนี้จะเป็นฝั่งชุมพลนะคะ แม่แม่จ๋า
สุรินทร์
ฝั่งสุรินทร์นะคะ อำเภอชุมพลบุรีฝั่งสุรินทร์นะคะ ท่วมหมด
ไปดูตรงถนนใหญ่ไหมดูตรงถนนใหญ่ไหน
ไหน ไหนดูฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นก็ท่วมหมดเลย นู่นนะคะน้ำ
โอ้โห น้ำท่วมอย่างแรงเลยนะครับผม นะฮะน้ำท่วมครับผม ทำอย่างนี้ก็คงจะไม่มีที่ให้น้องอยู่แล้วนะครับคงจะไม่มีที่ผูกนะครับเพราะว่าน้ำก็ ไหลเชี่ยวไหลแรงนะครับผม น้ำแบบนี้ถ้าเป็นลูกช้างนะครับผมอันตรายมากๆเลยครับอย่าให้มีการ ตกน้ำหรือว่าพลัดพรากจากแม่นะครับผมถ้าพลัดพรากจากแม่หรือว่าตกน้ำ เกิดขึ้นเนี่ยครับ อันตรายก็จะเกิดขึ้นเลยครับจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับสำหรับน้องช้างของเราเลยนะครับทุกๆเชือกเลยนะครับผม ส่วนแม่ๆก็คงจะช่วยกับ ช่วยพวกน้องๆไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำ ไหลแรง ครับไหลแรงก็จะอันตรายครับอันตรายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าถนน เส้นนี้ครับฝั่งจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
ในกันทราย
ครับฝั่งสุรินทร์ตรงนี้ครับ จะเป็นยังไงครับผมเพราะว่า น้ำจะท่วมถนนหรือเปล่าเรายังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องค่อยตาม ไปดูกันเรื่อยๆนะครับกับแม่ดาวนะครับผม
ไป
เดี๋ยวตามไปดูนะครับ เปิดเอไหมเนี่ย
ดูค่ะน้ำท่วมเยอะเลยนะคะแม่จ๋า
เปิดเอเลย
ตี ไปเลย ท่วมหมดแล้วท่วมเยอะเลยปีนี้ท่วมเยอะกว่าปีที่แล้วมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มากกว่าทุกๆปีเลย
มากกว่าทุกๆปีเลยค่ะแม่จ๋า
โอ้โห
โอ้โห
ขนาดนี้เชียวเลยเหรอ
ท่วมหมดเลยตัดถนนหนทางหมดแล้วค่ะ
อย่างนี้ก็แย่เลยนะ เวลาพวกเรียกมากี่เคยเนี่ยตัวนี้วะ เวลาพวกมากี่เคยเนี่ย
ก็เบตรงไหน
มันกัดเผลอเกิน โอ้ยมีคน ตกเบ็ดด้วยมีคนหาปลาด้วยครับ ดูครับแม่ดูครับนี่นะมีคนตกเบ็ดหาปลาครับนี่ครับ
โอ้โห
ครับนี่
ตรงนี้น้ำท่วมมาก
อู้ น้ำไม่ท่วมบ้านเขาเหรอ
ใกล้แล้วใกล้จะท่วมบ้านเขาแล้ว
ได้บ่ครับ ได้ปลาได้บ่ ได้บ่ <laughs> ครับ
โอ้โหน้ำไหล
ก็มี ครับ
ไหลเชี่ยวเลยอะ
คนก็มาหาตกปลาครับ ก็น้ำก็ไหลเชี่ยวครับแต่นี้ยังไม่กัดครับเบ็ดฮะปลาฮะเอาไปดูกันครับข้างหน้าครับ
จะท่วมบ้านกันหมดแล้ว
บ้านแถวนี้ก็ต้องถมที่นะเนี่ย
ดูแล้วน่าจะไม่มีที่
ว้าว ขาวโพลนเลยครับข้างหน้าเราครับดูครับดู ไหน
ท่วมหมดเลยค่ะแม่จ๋า บริเวณแถวนี้ท่วมหมดเลย
ป๊าด
โอ้โหไม่มีที่จะผูกกันเลยทีเดียว
วาเลนไทน์ไม่มีที่อยู่เนี่ย
ดูนะคะท่วม
ข้าวก็ท่วมนะ
จะถึงถนนใหญ่กันแล้วค่ะ
<laughs>
ท่วมนาข้าวหมดเลยนะคะ
อืม
ตรงนี้เป็นนาข้าวนะคะนี่ท่วมหมดเลย
ครับ เขตฝั่งชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นชุมพลบุรีครับ ก็จะมี
ชลบุรีนะคะโอ้
ถ้ามาหาเบ็ดไม่ใช่มาดักตาข่ายหรือว่ามาตกปลานะครับ ผม ตกปลาหาปลาครับ ผมแล้วก็วางตาข่ายนะครับน่าจะได้ปลานะครับ เพราะว่าโอ้ยเขาทำอะไรกับเรือน่ะโอ้ยมีเรือด้วยครับมีเรือ
เอาเรือมาไว้ตรงนี้แล้ว
เอาเรือมาไว้ตรงนี้แล้วครับเพื่อว่าจะ
เพราะว่าน้ำขึ้น
น้ำขึ้นครับ ก็
สูง
ใช่ครับน้ำขึ้นสูงแล้วก็เผื่อจะเตรียม เรือไว้ ขนข้าวครับดูครับดูริมถนนแม่ นี่ฮะ
ท่วมแล้วเห็นอยู่
นี่ฮะ นี่ริมถนนอู้ ไม่นานเลยอ้าวข้างหน้าทำไมมีน้ำหน้าน้ำน่าจะเข้ามาแล้วน่ะดูข้างหน้าดูสินู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
โอ้ไม่ใช่น้ำจะมาถึงถนนแล้วเหรอ
โอ้ เนี่ยดันมาแล้วเนี่ยลักษณะเนี้ยดันมาแล้ว
ดันขึ้นมาจากถนนแล้วตรงนี้นะคะ
ใช่
น่าจะท่วมแน่
น่าจะท่วมแน่นอน 100% โอ้น้ำดันขึ้นมาตรงนี้เลย
น้ำดันขึ้นมาเลยนะคะ
เพราะตรงนี้น่าจะต่ำกว่าเพื่อนนะถ้าเป็นลักษณะเนี้ย น่าจะต่ำกว่าเพื่อนเลย โอ้ยวัวสวยจังเลยอ่ะว้าว
วัวก็หาหญ้ากินลำบากแล้วน้ำท่วมกันค่ะ
ลำบากแน่นอนเลย
ดูจะถึง
โอ้ ถ้าท่วมอย่างนี้ก็แย่เลยนะ
ไม่มีที่ผูกช้างกันแล้วค่ะ ตรงนี้โอ้โหท่วมหมด
ดูสิครับ โอ้
เลยเขามาตกเบ็ดกันค่ะ
ครับมาตกเบ็ดหาปลากันครับดูสิครับ ได้ปะครับ
มาตกเบ็ดกัน
โอ้ยังไม่ได้ปลาเลยครับปลายังไม่ไล่เบ็ดเลยนะครับ
ขึ้นมาสูงถึง้
โอ ครับผม
ถนนใหญ่กันแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะไปดูข้างหน้าไปพ่อพล
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามกันไปนะครับ ใกล้จะถึงตัวเมืองอำเภอชุมพลบุรีแล้วนะครับตอนนี้ครับ ใช่หลักคือสิโอ้
นี่ไงท่วมหมดแล้ว
ดูสิ อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่
โอ้โห
โอ้โห
ฝั่งนี้ค่ะแม่จ๋า โอ้น้ำไหลมันจะถึงถนนแล้วนี่
โอ้ไหลแรงมากเลย ดูฝั่งนี้อ่ะอย่างแรงเลยนี่เนี่ยฝั่งนี้อย่างแรงเลย
เห็นโอ้นี่ฝั่งนี้
ไปกันไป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 
จะถึงบ้านกันแล้ว
เออ ครับ
ท่วมกันหมดแล้วสองข้างทาง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะแม่ๆจ๋า น้ำเข้ามาท่วมข้าวกันหมดแล้ว
โอ้ยดูตรงนี้เนี่ยเกือบจะท่วมแล้วดูอ่ะนี่ของนี่ของขับโรนเลยนี่ของนี่พี่ขวามือ
โอ้โห ฝั่งนี้โอ้ดูนาข้าวสิจะได้เกี่ยวไหมนี่ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วแต่น้ำจะเข้ามาท่วมหมดแล้วนี่ ตายแล้ว ท่วมหมดเลยค่ะแม่แม่จ๋า ออกผลผลิตแล้วนะคะจะได้เกี่ยวไหมไม่ใช่น้ำจะท่วมหมดหรอคะแม่แม่จ๋า
ตายแล้วช้าโอ้ย
ตายแล
ว่าผูก้ช่างกับท่านมีแต่พี่น้องไว้วันนี้น้ำก็ท่วม
ว <laughs>
ข้าวก็ไม่ได้เกี่ยว
น้ำท่วมข้าวแล้ว
ข้าวก็ไม่ได้เกี่ยว
โอ้โหเขาพากันมาใส่มองกัน
ดักตะข่ายจ้า
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้
นี่ครับนี่ครับนี่ครับป้ายครับป้ายอำเภอสตึก
อันนี้จะไป ไหน
อำเภอสตึก
ไปอำเภอท่าตูมอำเภอสตึกนะคะอันนี้เป็นเขตสุรินทร์นะคะ
ครับ ครับเขตสุรินทร์นะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ